ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ มีลูกชายหนึ่งคนค่ะ คลอดด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ จริงๆ ก็ยังอายุไม่เยอะอะนะคะ แต่ด้วยความที่เรามีครอบครัวแล้วอะค่ะ ปัญหาแรกเลยที่สำคัญเลยคือรู้สึกไม่กระชับค่ะ แถมคลอดน้องด้วยวิธีธรรมชาติด้วยค่ะ จึงทำให้มีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ค่ะ รู้สึกขาดความมั่นใจมากค่ะ เห็นผลทันทีเลยนะคะ รู้สึกน้องมีความกระชับมากขึ้นค่ะ มีความชุ่มชื่น แล้วก็อาการกลั้นเอ่อกลั้นปัสสาวะไม่อยู่อะค่ะ ดีขึ้นด้วยค่ะอืมโดยส่วนตัวนะคะ ถ้านอกเหนือจากการกระชับแล้วอะค่ะ รู้สึกว่าน้องสาวเราอะค่ะ ดูดีดูสวยขึ้นค่ะ ถ้าเกิดให้เมย์เปรียบเนี่ย เมย์ก็จะเปรียบเหมือนดอกกุหลาบอะค่ะ ที่มันมีการแห้งเหี่ยวอะค่ะ แต่พอเมื่อได้รับการทำ ThermiVa แล้วอะค่ะ รู้สึกว่าน้องสาวเนี่ยมันเปล่งปลั่งมากขึ้น มีสีที่สดใสและก็สีที่สวยขึ้นนะคะ เราที่ได้มากกว่านั้นก็คือรู้สึกว่ากลิ่นอับอะค่ะไม่มีเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจมากค่ะ อืมไม่เจ็บเลยค่ะ รู้สึกอุ่นๆสบายๆเหมือนการทำสปาค่ะ ไม่ต้องนอนพักฟื้นค่ะ นอกจากนี้หลังจากทำอะค่ะ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หลังจากทำหกชั่วโมงได้เลยนะคะ อืมมันก็เหมือนการซื้อประกันชีวิตนะคะ เมย์ไม่อยากปล่อยให้ปัญหามันมากแล้วเราค่อยมาแก้ไขอะค่ะ แต่การทำ ThermiVa เนี่ยสามารถทำเมื่อเกิดปัญหาได้นะคะ แต่สำหรับส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดทำตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ป้องกันปัญหาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นภายหลังดีกว่าค่ะ เหมือนการเติมเต็มชีวิตคู่ด้วยอะค่ะ ThermiVa ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนค่ะ เห็นผลทันทีค่ะ ไม่เจ็บเหมือนการทำศัลยกรรมค่ะ รู้สึกเหมือนการทำสปาบริเวณที่จุดซ่อนเร้นค่ะ มาทำเถอะค่ะ เห็นผลทันทีเลยนะคะ เหมือนแค่การมาทำสปาที่จุดซ่อนเร้นนะคะ แต่สิ่งที่ได้ตามมา มันมากกว่าการทำสปา นอกจากกระชับ ลดกลิ่นอับ หรืออาการอื่นๆแล้วอะที่สำคัญอะตอบโจทย์ชีวิตคู่เหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นกันอีกครั้งเลยนะคะ